ลา เทวนโมตยทุกุตภานายา ยิโน โยตุลาวมาถึงโอกังสะพะลนาภูสิโต สหโสปริวาเลนะอิทาคัจฉาตุมันดะเล ทาจานิเยมนุญญามิเทวะละเหตุตัจิเตติปาตุเปตุปานิเทวาพิมานะเนอิเมมานุสังฆาติโพจัญญเทวสังเวสนังอิมังสาธุโน ลาวุเทโวสุปฏิกนาตุสาธุกังยังยันจักุสลังกัมมังสันจิตังโนยะถาพลังตาจามิมปิปุญญวีจามิปฏิกวานโนโมติเจวังลาหุเทโวโตธัมมามิเตหิมานิโต สัมมาตังวาเลตุอาโลกเยนะตุเขนะจาอิมายะถิปูชายะอมังคะมนุเทวตา เทวาภิราธนาทายะภาริสกาละวะหะสา เปตังกะโลนตุเทวตาลาหุเทวานุภาเวนะสัพพโสทีภวันตุเต